สวัสดีค่ะ ปอเองนะคะ วันนี้นะคะ ปอเนี่ยจะมาสอนทำแบบนี้กันเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบสีๆนะคะ เอาสีมาใส่นะคะ ให้มันเป็นวนๆแบบนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้กดบวกค่ะ แล้วก็เลือกขนาดกระดาษนะคะ เราจะเอาเป็นขนาดไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าเรานะคะจะเลือกเป็น 768 คูณ 768 นะคะ จากนั้นค่ะให้เรานะคะเข้าไปที่อักขระค่ะ แล้วก็พิมพ์นะคะ พิมพ์ตัวอักษรค่ะ เขียนว่าอะไรก็ได้นะคะ เราจะเขียนว่าปอนะ เพราะว่าเราชื่อปอนะคะ กดแบบนี้เลยค่ะ เอาใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ แต่เราเอาประมาณเท่านี้แล้วกันนะคะ ไม่อยากใหญ่มากนะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้กดออกไปที่แปรงสีค่ะ กดแปรงสีนะคะ เลือกสีที่เราต้องการค่ะ สีอะไรก็ได้นะคะ เราจะเอาเป็นสีแดงแล้วกันนะคะ แล้วเป็นอะไร อันนี้แล้วแต่เรานะคะ กดเพิ่ม layer เลยนะคะ เราก็ใส่สีลงไปค่ะ เราเอาเป็นสีแดงกับสีม่วงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยสีม่วงนะ จากนั้นนะคะให้กดไปที่ปากกาเนี่ย แล้วก็กดคำว่าทำรอยเปื้อนนะคะ แล้วเราก็หมุนมันเลยค่ะ หมุนนะคะ หมุนหมุนให้มันตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็พอแค่นี้แหละ เอาหมุนแค่นี้ก็พอนะ จากนั้นกดที่กล่องเพิ่ม layer เนี่ยค่ะ กล่องนะคะ แล้วก็กดตรงการตัดออกค่ะ แล้วเราก็จะได้คำแบบนี้นะคะ เราสามารถทำสีได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ทำไมวาดไม่ได้ อ๋อ อยู่คนละ layer นี่นะคะ นี่ ทำไมเป็นสีนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ โอ้โห โอ้โห มาเป็นหลากสีเลยนะ โอ้ ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ